สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้มาพี่ตั๊กนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับตั๊กนะครับผม
วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาพี่ๆเนี่ยกลับมาหาพี่ชายน้องมอสนะครับผม
ใช่
เราเนี่ยก็ได้ซื้อของมาด้วยนะ ไม่ได้ซื้อเดี๋ยวนี้เป็นของที่พี่พี่เอฟซีส่งมาให้นะครับผม
อ่าคือใส่ส่งมาให้นะ
ใช่ ไม่รู้ว่าผมจะเจอพี่ชายน้องมอสหรือเปล่านะครับ เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้มาพี่ตั๊กนะ ประมาณดึกๆกับพี่ตั๊ก
ใช่ก็เจอเหมือนว่าพี่น้องมอสนะอ่า
ใช่
นอนสลบอยู่ในป่าเหมือนอ่าโดนโจรทำร้ายนะก็ไม่รู้ว่าโจรเนี่ย เป็นใครกันแน่เรายังจับตัวไม่ได้เลย
ใช่ครับผม คือแบบน่าสงสารมากเลยนะ
ใช่
ผมก็เอาไฟฉายเนี่ยให้น้องไปด้วยนะครับผม
เดี๋ยวต้องซื้อใหม่มา
อืม ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอเปล่านะครับผม ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผม ก็จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสองเลยนะครับ
ครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผม ไป นี่เราก็มากันช่วงกลางวันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงแล้วนะ อีกอย่างนะเราก็ไม่ได้เจอ พ่อน้องมอสเนี่ยนานแล้วนะครับผม
อ่า ไม่รู้วันนี้ถ้าโชคเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูว่าเผื่อเจอเจอโจรนะ
อืม
เราไม่รู้ว่าโจรนั่น
คนที่มาทำอะไรพี่ชายน้องมอสแล้วนะ
ใช่ ไม่รู้เป็นโจรหรือเป็นชาวบ้านหรือไม่มั่นใจนะ ที่อยู่มันก็มาทำร้ายน้องไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำร้ายน้อง
ช่วงกลางวันเนี่ยบรรยากาศสวยมากเลยนะจ๊ะ
อ่า
เลยตุ้ย
ขวดน้ำก็ขยับไปมา
มีคนมาปักเบ็ดหรือเปล่า แต่ตรงนี้น่ามาตกปลามากเลยนะ
เดี๋ยวว่างๆผมจะดำน้ำลงไปอ่าจับอะไรทุกคนดูนะ น้ำเยอะมาก นี่ ไปดูเบลอเนี่ย นอนนี้กี่วันนี่ก็จะเป็นผีเสื้อ ใช่
อ๋อยังอยู่อีกเหรอ
อืม ไปแหละอีกวันสองวันน่าจะได้มั้ง
อ๋อเป็นผีเสื้อดูทุกคน จากเป็นหนอนบุ้งอ่ะ หนอนตัวเสียงเหลืองอ่ะ
ใช่
เออ
เฮ้ยลองระวังหลุด
อ๋อถือว่าเรามาไม่ได้สังเกตเลย
เดี๋ยวมา มาวันหลังน่าจะเป็นผีเสื้อแล้วเนาะ
อืม
ไม่อยู่ไอ้ไม่กี่วันนะเป็นผีเสื้อแล้ว มัน <coughs> ให้มันดูเงียบๆว่ะ
อืม
ทุกทีมันมาบรรยากาศดีทำไมวันนี้มันดูรู้สึกบรรยากาศมันวังเวงไงไม่รู้
หลายชาติดีนะ
ดูพ่อลงมามาเจอพ่อลงมา
วันนี้น้องเปาก็มากับเราด้วยนะทุกคน
ไม่อยู่ว่าเดินตามป่าขึ้นมากับเรานะ
อืม
เขาป่ามากับเรา
ไม่รู้ว่ามาตอนไหนนะ เปา หาดิหาพี่ชายน้องมอสดิ
มันต้องมีบางอย่างอยู่ที่แถวนี้แหละ เหมือนมันรู้อะดูดิ
เหมือนมันได้กลิ่นอะไรลอง
มันได้กลิ่นบางอย่าง
ลองตามไปดูพี่ตั๊ก
เอ้ย
เข้าไป
เหมือนอังเปาได้กลิ่นอะไรบางอย่างนะ
ไหน
นึก
ฮะ เจออะไรเปล่า
เอา
มันโดนอะไรไม่รู้นะทุกคน
ดู
มันพาไปนู่นน่ะ
ดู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  พอมันรู้
เจออะไรเปล่าเปล่า
เอา
เปล่า
เอานี้ นี้ มันจะเข้าในป่า
อังเปามันขึ้นไปข้างบนนะทุกคน
พ่อมอสเคยเข้าไปข้างใน
เหมือนหมามันจะได้กินอะไรสักอย่างนะ
เอานี้ เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
นะ
เปล่า เดี๋ยว
มันโดนอะไรอยู่ไม่รู้พี่ตา
หรือว่าพ่อเรามออยู่แถวนี้ป่ะไม่ได้พาเรา
มังจอ มังจอ
ไม่ได้พาเรามอมาด้วยดิ
อืม อืมมีทูบเลยด้วย
อืมใช่
ทูบแล้วก็เทียนด้วยด้วยพี่ตา
พูดหนึ่งดอกนะ ก็ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยไม่มั่นใจนะ เอาไง ไปถามอ่าพี่น้องมอสไหม
ไปหาพี่น้องมอสด้วย
เออเราวันหลังเราถามเขาดีกว่าว่าชื่ออะไร โอ้
เราต้องเราต้อง อยากให้พี่ชายน้องมอสเนี่ยพาเราไปหาแม่มากเลยนะพี่ตั๊ก
อืม
อยากเจอแม่ของน้องมอสมาก
แต่เขาก็ยังเหมือนไม่ไม่ไว้ใจเราเท่าไหร่
อืมเราต้องมาบ่อยๆพี่ตั๊กเราต้องมาแบบ เอ่อให้สนิทกับเขามากกว่านี้
ใช่
เดี๋ยวเราจะต้องบอกเขานะถ้าเรามา ถ้าเจอใครเจอคนแปลกหน้าเอ้ย อังเปาตกใจเลย
กลัวเฮ้ยไม่ได้นะ มันกลัวอะไรสักอย่าง
วันนี้นะถ้าเจอพี่ชายน้องมอสเดี๋ยวจะบอกว่าถ้าเจอคนแปลกหน้าอย่าเข้าใกล้ถ้าไม่ใช่เราพวกเรานะพี่ตั๊ก
อืม เขาเมื่อเขาเจอเราเขาก็เลยแบบอ่า นึกว่าเจอคนก็คงจะแบบเป็นมิตรนี้ป่ะเลยเขาไปหาป่ะ อยู่ก็โดนทำร้าย
เดี๋ยวมามีตาย
ได้เลย เอา
อันนี้เฮ็ดอะไรพี่ตั๊ก
สุดยอดมามุกิ
ก็
ว่า
เออว่า
ว่า
โอเคจะจดไว้แล้วแกเข้ากันเนอะ ว่า พี่ตั๊กระวังนะนะเพราะว่าในป่าเนี่ยเริ่มน่ากลัวมากขึ้นแล้วนะ
แต่วันนี้รู้สึกว่ามันวังเวงนะทุกคน
เมื่อคืนเราเจอพี่ชายน้องมอสอยู่ไหนนะพี่ตั๊ก
นั่นแหละ ข้างหน้าเนี่ย
เออนี่ นี่นะทุกคนเมื่อคืนผมเจอ พี่ชายน้องมอสเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ผมก็เลยเอาไฟฉายเนี่ยให้เขาไป ดวงหนึ่งนะครับ
ใช่เบสเนี่ยเอาไฟฉายไปให้น้องมอสนะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่า น้องจะกลับไปรู้สึกน้องไม่รู้ว่าน้องยังเจ็บ เจ็บตัวยังเจ็บแผลอยู่หรือเปล่านะไม่มั่นใจนะ
อืม
ก็บอกไม่รู้ว่าข้างหน้าไปไป ไปเจออะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้เราไม่เจอตัวน้องเลย เหมือนอังเปาจะได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
ใช่อังเปานี่วิ่งทั่วเลยนะทุกคนตรงตรงเนี้ย เปา
ว่า ว่า
ขวาธนาคารหนึ่งก็โจทย์ลูนาเกไซอ่ะ ผมบอกว่าถ้าได้ยินเสียงเสียงผมนะให้ออกมานะ
เอาไงหรือว่าเราจะ นั่งรอน้องกันปะ
ไปรอตรงนู้นดีกว่าพี่ตาตรงนี้
เอาไง
ไปไปรอนู้นดีกว่าไป
กลับบ้านไปรอน้องกันไป เปานี่มาแล้ว
รอไป แต่เมื่อคืนนะผมเจอ พี่ชายน้องมอสเนี่ยเข้าไปในป่านี่นะทุกคน เดี๋ยวเรารอให้ เขาน้องเขาเนี่ยออกมาดีกว่า
เราไม่เจอโจรแล้วโจรมัน โจรไม่รู้มันมาจากทางไหนนะเลย
อืม คนหาเห็ดป่ะ
เป็นไปได้นะตอนนี้เห็นขึ้นเยอะมาก แต่มันไม่น่ามาแย่งของน้อง
อืม
อยู่มันมาแย่งของผม แล้วทำร้ายน้องด้วยน่าเกลียดมากเลย
มาแย่งไม่พอทำร้ายน้อง
อืม เป่าไปไหนวะเนี่ยเป่า
มาพี่ตั๊กเดี๋ยวเรานั่งรอตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวน้องเนี่ยจะต้องได้ออกมาแน่นอนเลยเพราะว่าเราก็ตะโกนเรียกหลายรอบแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ดีไม่ดีเราอาจจะเจอพ่อเขาก็ได้นะ
ตอนนี้คุยสามอย่างนะคือจะต้องน่าจะเจออะไรสักอย่างนะคือ
อืมไม่เจอพ่อก็เจอพี่
โจร เจอพี่ไม่เจอพี่ก็เจอโจรนี่แหละแต่โจรไม่รู้มาจากไหนคือ
อืม ใช่ไม่รู้ว่าเราจะเจอใครนะ แต่ว่าพี่ชายน้องมอสอาจจะต้องออกมาแน่นอน
ใช่
เพราะผมก็ตะโกนเรียกแล้วนะแล้วก็เอาของกินมาให้นี่ มีพวกกุเชียงนะ
เด็กอยู่คาดว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลจากนี้แหละบ้านของ ที่พักของน้องที่จะน้องมอสอะแต่ว่า
อืมแต่ว่า
เขาอาจจะไม่กล้าออกมาให้
ใช่อยู่ไม่ไกลหรอกผมว่า
อืม
อาจจะอยู่ข้างในนู่นน่ะ นะ ข้างในป่านู่นนะแต่ว่าเรา ยังไม่อยากเข้าไป
ไปเดี๋ยวเรานั่งรอพี่น้องมอสกันดีกว่า
อืมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมแล้วก็พี่ตังเนี่ยขอตัว นั่งรอพี่ชายน้องมอสมาก่อนนะไม่เจอพี่ชายน้องมอสก็อาจจะเจอพ่อก็ได้นะครับผม โอเคทุกคน ทุกคน ตอนนี้นะอังเปา ขุดอะไรไม่รู้เปา ขุดที่นอน เราก็ได้นั่งสักพักแล้วนะครับผม
ยุงกัดใหม่
ยุงเยอะมากเลยทุกคน
ไม่เจอครับ
อืม
บรรยากาศวันนี้วังเวงมากเลย ทุกคนที่ที่สภาพ
บางทีเราก็ไม่เจอตลอดหรอกนะบางทีอ่ะ
โอกาสเจอก็มีไม่เจอก็มีนะ
อืม
คงไม่เจอทุกวัน ทุกคนดูสภาพเลยทุกคนคิดลองคิดตามเนี่ยถ้าอยู่ในป่าคนเดียวนะ
โอ้
แล้วแบบป่าเงี้ย แต่แรกผมเองก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาคนเดียวนะ
อืม น่ากลัวนะพี่ตัก
ใช่
ยิ่งมีคน ยิ่งมีโจรเนี่ยทำร้าย น้องเขาด้วยนี่
คือเข้ามาไม่จะเจอ
ดีไม่ดีนะถ้าผมมาคนเดียวถ้าผมเจอนี่
สู้ไม่ได้หรอกกลัวกลัวกลัวโดนทำร้ายด้วย
สู้ไม่ได้หรอก
ก็ในป่ามันสมมติถ้าแบบ ถ้าเราสู้ได้ก็ดีไปแต่ถ้าเราแบบพลาดหน่อยเดียวก็คือจบเลยนะ
ได้ยินแล้วปะ ได้ยินปะ
มีคนเรียกอะ
ทุกคนเหมือนมีคนเรียกแล้วนะ
อะไร
ลองหาดิ
เฮ้ย
อังเปาเจออะไรไม่รู้
เอา พอเจออะไรไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ยนู่นน่ะน้องใช่ใช่ไหม
เอาเผาวิ่งไปแล้ว เผาเจออะไร ดูดิเจอน้องเขาดิ
ป่ามานี่มานี่
ปอไม่เอาไม่เอาห้ามทำร้ายนะแมวไม่กัดนะ
แมวแมว ไม่กัดนะ
ไปดิ ว่า
เดี๋ยวผมมีใต้ มันเนื้อเนื้อทางคือบนมูเฮีย
เชื่อพี่หนาให้คนละเสื้อ
น่าจะใช่แหละ รองเท้าได้ด้วยพี่ตัก
ถามไว้นะ
พี่ด่าให้ใช่ไหม
พี่หนาให้ไหมใช่ป่ะ ก็เมื่อกี้อ่า เดี๋ยวก็กันรู้
ฮะ
คนเราบอกว่าเราได้ยินเสียงเรานะ
อืม
เออ
ช่วยได้นะcáiเพียงลิเพียงหมูอ่างอยู่นะ
อ๋ออยู่ในที่นี่เหรอ
เออเออ อยู่แต่ กลางหมูเสร็จนะแต่เพียงหมูอ่างอ่ะ
เออ เออ
น้องมันก็มาหาเพราะรู้ว่าเราเนี่ยอ่า เรา
ใช่
รู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้มาทำร้ายเขานะ
นี่โอเคเลยนะท้า
ท่านได้ยินไหม
ไม่ไม่ไทยได้ยินนะ
เจะเอาด้านหนึ่งไปไหม
beli tau nanti.
น้องมียาพวกรู้อ่ะ
น้ำยาวอ่ะกูบ่อยนะ
เอาเนี่ย
อืมเช้าที่น้อง
อืม
ไอ้อยู่ไหนเย่เย่เอาคือคู่นะเดินน่ะ
ยังไม่
อืมใครคุณอาถ้าเกิดเกนะ ถ้าเราไม่เบอร์เกนะเกตายกล่องยา
อืม
ก็มากูจานเนอะด้วยท่านก็กูจานนะนะเกตายอ่ะ
อืม
ผมบอกน้องว่าถ้า อะไรนะพี่ตั๊ก
ถ้าเราเนี่ยถ้าถ้าแบบลงมาลงมาในบึงน่ะคือถ้าไม่เจอถ้าไม่เจอเราคือถ้าเจอคนแปลกหน้าอย่าไปแบบมาหาอย่าทักหาเขามาตัวอะไรอย่างนี้นะ
แต่ ใช่
ก็คือทักแค่เราก็พออย่าทักมาตัวโดนจะโดนทำร้ายเหมือนรอบที่แล้วน่ะ
อืม ถ้าเป็นใช่ให้ออกมาหาเฉพาะเรา
อืมถ้าออกมาก็ออกมาถ้าดูไกลถ้าไม่ใช่เราคือมันต้องออกมา
ใช่มันอันตรายนะ
ใช่เราก็บอกน้องเขาอย่างนี้นะ
เนบระวังก็โผล่มือได้เฉยเออก็
เออ
มาอยู่ที่อ่ะ
อืม
น้ำมัวไม่อยากน้ำมัวมาแล้วอ่ะ
มูยูมูเนาะอะไรอ่ะ
น้องบอกว่าน้องแม่น้องเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
อืมตั้งแต่พี่จินดาเอายาไปให้ใช่ไหม
อืมแล้วก็อยากให้ยายังเหลืออยู่
ในน้องเขาเนี่ยเนี่ยลิเกอร์ก็สิอย่าน้องเขานมูนะ
เนี่ยเนาะมันหลีมันมันหลีเลยมันหลี
โอ้น้องนี่
น้องยังไม่อยากให้ไปหานะพี่ตา
อืมแต่ถามว่าจะพาเราเนี่ยไปดูแม่ของน้องได้ไหมเขาบอกว่า ไม่ได้นะ เขาไม่อยากให้พาไป
นี่มันดีแจ้งกวยภาษาได้เกิดเชีย
เออ
มันหลีอ่ะ
ไม่ใช่โอ้ยเลยอ่ะ
อ่า
เออยังหลีที่ไหนก็อย่าไปอยู่อย่ามูละ
อืมทุกคน
ก็ ถามน้องเขาว่า คือน้องเนี่ยอยากไปอยู่กับเราหรือเปล่า
ใช่
น้องบอกว่ายังไปไม่น้องยังไปไม่ได้นะน้องต้องดูแลแม่นะ
ต้องอยู่ดูแลแม่อืม ผมชวนน้องเขาเนี่ยไปอยู่กับเราเลยนะ
ใช่ก็เหมือนไปอยู่กับน้องเขานะเดี๋ยวนะเพิ่งเหลีย
อืม
นี่เร็วได้นะเผื่อ
พี่โอ้ได้เนี่ยเนาะยี่อ่ะอย่าโอ้ได้มูมูละ
นี่เดินนะเผื่อน้องน้องพ่ายวะ
เดี๋ยวไอ้ก็หลีคนแรกที่
อ๋อน้องก็มาบุเซอร์มาเลย
อืมอืม
ถามว่าเจอเจอพ่อบ้างยังนะ ก็บอกยังไม่เจอพ่อเหมือนกันนะ
ใช่
ก็ไม่รู้พ่อเนี่ยไปพ่อเขาเนี่ยไปไหนคือตอนนี้เป็นห่วงพ่อ
อืมนี่มันเดินภาษาเนเพอเชีย
เออ
น้องบอกว่าอยากเจอพ่อเหมือนกันนะ
ผมเนี่ยนอกจากที่
ไม่ได้เจอ นานแล้วนะน้องบอก
ใช่ ก็นอกจากที่เป็นห่วงน้องพี่ชายน้องมอสแล้วก็ยังเป็นห่วงพ่อด้วยนะก็คือ
ใช่
เราเองก็เริ่มสนิทกับพ่อน้องแล้วนะ ก็ไม่รู้
ถ้าเกิดเกิดเดินนะเพอนะก็มากูจานเหรอ
อืม
บอกว่าถ้า เราเล่นถ้าเราเจอพ่อเนี่ยเดี๋ยวเราจะตะโกนเรียกนะ
ใช่ครับผม เพื่อโอ้พะยะเฮียไอ้เนินนมูพะยะ
นมูโอ้ยยังใช่
ใหญ่
ก็น้องบอกว่าขึ้นไปข้างบนนู้นนะผมถามว่าแม่น้องอยู่บนเขาไกลไหมเขาบอกว่าไกลพอสมควรอยู่นะเขาบนเขาลูกมันนะ
อย่างเงี้ยเยอะนะ
อืม
แล้วนะโอ้ยถ้าโอ้ยเราเห็นท้ายแล้ว
อืม
เออเออ
ก็นั่นแหละพวกเราเนี่ยเอาของมาให้แล้วก็เดี๋ยวบอกน้องว่าไม่ต้องไม่ต้องไปหาหาหอยกินแล้วนะ
ใช่ อืมเดี๋ยวจะเอาของเนี่ยมาให้บ่อย
ใช่ก็จะเอาของให้บ่อยจะได้น้องจะ
ๆดีไม่ดีเดี๋ยวจะพาน้องไปตกปลาด้วยนะ ถ้ามีโอกาส
โอเค
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
ใครช่วยให้มัว
เออนะแต่ชุนมัวอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นพี่พี เอฟ ซี ส่งมาให้นะเราเนี่ยก็เอาของเนี่ยมาให้น้องนะ
ก็ยังโชคดีไปมื้อนะก็คือน้องยังจะเดินหาจับหอยสักกินนะ
อืม
ก็มีของกิน
แค่นะพี่ลังก็เลยแจ้งกว่าเขาในมูเชีย
ว่าน้องเนี่ยอาการดีขึ้นนะ หลังจากที่โดนทำร้ายก็ถือว่าอาการดีขึ้นมาก
อืม
กลับเข้าป่าไปแล้ว
เราก็ต้องกลับแล้วนะทุกคน เราเนี่ยจะเราแค่จะตั้งใจเอาของเนี่ยมาให้น้องนะ
แต่น้องน้ำสารมากไปถึงเลี้ยงแม่คนเดียวนะ
ใช่แม่เนี่ยก็ อาการเริ่มดีขึ้นแล้วเราเนี่ยอยากจะเข้าไปหาแม่มากๆเลยนะครับผม
คือเด็กเนี่ยเด็กดีนะอย่างเงี้ยก็คือเห็นเราก็เราเห็นนี่เราก็ดีใจแทนแทนแม่เขาเลยนะเห็น
อืม พูดไทยไม่เป็นนะพี่ตัก
ใช่พูดไทยไม่ได้
ไปเปาครับ
เปา เปานี่รู้กันเลยว่ามีคนเดินมาเนี่ย
อืมอังเปามองนะ
มองเนี่ย
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา กลับกันเลยดีกว่าครับผม
ว่า พาหมาเดินเข้าป่ามาหนึ่งวัน
ใช่ เปาไปไปข้างหน้านู้นไป
ไปเปาคลิปที่แล้วมากับเราเลยเดินทางกลับอีกครั้ง
แต่ว่าเปาเนี่ยเหมือนได้กลิ่นอะไรไม่รู้นะ
ใช่ครับผม ก็คือเหมือนเอาเป่าเออจริงนะ ก็คือตรงนั้นอ่ะเอาเป่าเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะก็คือแบบเข้าไปเลยเหมือนว่าได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
ใช่ เออเหมือนได้กลิ่นอะไรบางอย่างนั่นเลยอังเปาเนี่ยเข้าไปดูนะครับผม
ใช่
เอามามาก็ดีนะพี่ตั๊ก
มันช่วยเราได้นะบางครั้ง
ใช่บางทีเจอเจอ หมาเนี่ยตาดีนะ
อ่าหมาเนี่ยหรือบอกไว้หมาเนี่ยประสาทสัมผัสมันจะไวกว่ามนุษย์มากแล้วก็มันจะเจอสิ่งที่มนุษย์เนี่ยมองไม่เห็นได้นะ
ใช่ครับผม นะทุกคนก็โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมแล้วก็พี่ตั๊กด้วยนะครับผม
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ